สวัสดีครับพบกับพี่หมออีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาพบกันในช่วงของ เวลานี้นะครับถือว่าเป็นเวลาที่ ดีมากๆสำหรับในการดูแลสุขภาพนะครับถึงแม้ว่าจะ เราอยู่ในภาวะวิกฤตก็ตามนะครับแต่ว่าพี่หมอถือว่าเป็นวิกฤตที่เราสร้างโอกาสในการดูแลสุขภาพกันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเรื่องของสุขภาพกันได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าการดูแลสุขภาพที่ดีเนี่ยนะครับก็อยู่กับที่ตัวเราเนี่ยนะครับตัวที่ตัวเรา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในในช่วงเวลานี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องนำมาทำไม่ว่าเจลล้างมือนะครับแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยหายากเนาะหายากแต่ที่ เราได้มีการส่งเสริมแล้วก็ให้พวกเราดูแลสุขภาพกันในครัวเรือนมากขึ้นก็คือในเรื่องของการล้างมือเนาะล้างมือถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงหรือว่าไม่ใส่ใจเลยนั้นไม่ได้นะครับต้องล้างมือวิธีการล้างมือก็เ เราเราเราคงจะต้องล้างให้ถูกหลักนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ใจให้มากขึ้นกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเราก็ล้างปุ๊บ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 อ่ะเสร็จละเสร็จละนะครับก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายแต่ว่าณเวลาเนี้ยนะครับมีให้เรา ทำสติกันมากขึ้นเนาะทำสติแล้วก็ทำช้าๆนะครับเพื่อความ เราได้ได้เห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้นนะครับนะครับโฟมล้างมือเนี่ยนะครับ เราบีบลงไปในมือนะครับแล้วก็ถูนะครับ ถูไปช้าๆเนาะไม่ต้องถูเร็วหรือว่าจะถูเร็วก็ได้นะจริงๆการทำอย่างนี้เป็นการบริหารฝ่ามือไปด้วยนะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะเพราะว่าฝ่ามือของเราเนี่ยนะครับก็มี จุด สะท้อนนะครับที่เป็นเป็นจุดปลายประสาทนะสะท้อนไปในร่างกายของเราทุกส่วนเลยนะครับทุกระบบนะครับ หลังจากที่เกิดฟองนะครับขึ้นมาแล้วในขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่สองก็คือถูหลังมือแล้วก็ซอกนิ้วมือนะครับ นะครับถูหลังมือซอกนิ้วมือถูไปครับอาจจะถูสิบรอบยี่สิบรอบอันนี้ขึ้นอยู่กับ กับเราแล้ว ถูซ้ายแล้วไม่ถูขวาครับถูขวานะครับถูซอกมือด้วยนะครับถูซอกมือ หลังจากนั้นแล้วมาถูที่ซอกมือนะครับด้านหน้ามือนะครับด้านหน้ามือเนี่ยนะครับถูถูซอกมือนะครับ นะครับ เราก็มาถูที่นี่เลยครับถูที่ ใช้หมัดของเราเนาะถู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 นะครับ จากขวาแล้วก็หมัดด้านซ้ายเนาะถูถูนะครับ ก็เป็น ถูให้สะอาดเลยนะครับถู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  ต่อไปครับมาดูกันนะครับเสร็จแล้วก็มาถูที่ รอบนิ้วมือเนี่ยนะครับการหมุนข้อนิ้วมือก็ถือว่าเป็นการบริหาร ฝ่ามือไปด้วยด้วยใดด้วยดีครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าจะทำให้การไหลเวียนของเลือด ที่ตามข้อที่มันติดเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ คนที่เป็นนิ้วลงนิ้วล็อกนี่ก็สามารถที่จะดูแลได้นะมาแทนนี้ก็มาทำด้านขวานะทำด้านขวา ที่ซอกเล็บแล้วก็ถูไปนะครับ ดูดูให้ละเอียดแล้วตอนนี้เราจะดูละเอียดมากขึ้นเนาะ <laughs> ก็ดีครับดีมากเลยเพราะว่าเราจะเป็นการรักษาสุขภาพของมือของเรานะครับเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับขวางขวางนะครับใช้ใช้ที่ปลายปลายนิ้วของเราเนี่ยถูนะครับถูตาม นะครับขวางมานี่นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านอันนี้ก็ถูไปครับถูไปนะครับ อันนี้เป็นเป็นสิทธิ์ของเราแล้วเราจะทำอย่างเงี้ยฉันจะทำอย่างเงี้ยอันนี้ทำได้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็มาถูที่ข้อมือครับถูที่ข้อมือนะครับ กำเขาเรียกว่ากำไลข้อมือนะกำไลข้อมือถูเสร็จแล้วอันนี้เป็นขั้นตอนที่เกือบเสร็จละ เสร็จแล้วเราก็ไปล้างกับน้ำให้สะอาดนะล้างเอาคราบครีมเอาคราบ ที่มันเป็น ที่เป็นเป็นสิ่งที่เราเราใส่ลงไปเนี่ยให้ออกไปกับมือนะครับแล้วก็ไปไปเช็ดกับผ้าให้สะอาดอันนั้นก็เป็นวิธีการขั้นตอนของการล้างมือนะครับต่อไปเรื่องของการที่เราจะต้องออกไปนอกบ้านเนี่ยนะครับไปในแหล่งชุมชนก็จะต้องมี หน้ากากอนามัยนะครับก็ ชาวบ้านชาวบ้านอย่างเราทุกคนเนี่ยนะครับพวกอสมนะครับหรือว่าคนพื้นบ้านก็สามารถทำเองได้เนาะอันนี้พี่หมอก็ใช้ผ้าสารูนะผ้าสารูก็คือผ้าขาวบางนี่แหละนะครับ พับเป็นสองชั้นนะครับแต่ว่าด้านในเนี่ยนะครับหมอจะใส่ เขาเรียกอะไรใยสังเคราะห์ใส่ลงไปนะใยสังเคราะห์ที่สำหรับยัดหมอนนะใส่ลงไปแล้วก็พี่หมอก็จะมีรูอยู่นิดนึงนะครับเจาะรูไว้หน่อยนึงเพื่อที่จะเอาไว้ใส่ พิมเสนแล้วก็ การบูนนะครับใส่ไปอย่างละนิดนึงนะครับเพื่อที่เวลาที่เรา ปิดจมูกเนี่ย โอ้เราจะรู้สึกจะสดชื่นมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย พิเศษและการบูนเนี่ยนะครับคนโบราณโบราณเนี่ยนะครับแม่ใหญ่นะครับแม่อุ้ยเนี่ยนะครับเวลากินหมากอะไรเนี่ยเขาก็จะเอามาสีฟันหรือว่าเอามามาถูที่จมูกสูดดมนะ ก็ป้องกันหวัดนะครับป้องกันหวัดแล้วก็ทำให้ลมหายใจสดชื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันนะครับที่เราสามารถทำได้กันทุกคนนะครับหน้ากากอนามัยตอนนี้หายากเนาะหายากมากนะครับก็เรา มาดูแลตัวเองโดยการใช้ผ้าสารูหรือว่าผ้าขาวบางหรือว่าอาจจะใช้ผ้าที่มีอยู่ในครัวเรือนของเรานะครับดัดแปลงผ้าฝ้ายก็ได้นะ แต่ทีนี้ว่า หรือว่าผ้ามัสลินเนี่ยนะครับก็ใช้ได้นะครับที่ที่ที่เป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับก็ทำกันเถอะนะครับอะไรที่เราสามารถป้องกันตัวเองได้แล้วก็เราก็ทำกันนะครับอันนี้เป็น ถ้าถ้าไม่มีความจำเป็นออกนอกบ้านก็อยู่แต่ในบ้านนะอยู่ในบ้านแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเราและคนในครอบครัวนะครับ ต่อไปเรื่องของ อาหารการกินนะครับอาหารการกินก็มีความจำเป็นเนาะก็บอกว่าให้กินอาหารร้อนนะครับคืออาหารร้อนที่หมายถึงว่าปรุงสุกใหม่ๆเนาะปรุงสุกใหม่ๆแล้วก็เราก็รับประทานเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องไป นั่งกลางแดดนะ <laughs> นั่งกินกลางแดดแล้วก็ ที่ที่แนะนำกันก็คือว่าก็บอกว่าต้องใช้ช้อนกลางนะครับก็มีปัญหาอยู่ว่าเอ้า ถ้าคนอยู่ใน โต๊ะเดียวกันเนี่ยนะครับทุกคนมาจับช้อนเนี่ยเอ๊ะเราจะแน่ใจว่าไหมคนที่จับช้อนเนี่ยเขามี มีภาวะของ ที่เราจะต้องเป็นห่วงไหมอะไรเงี้ย <laughs> ก็จำเป็นอย่างยิ่งถ้าถ้าเป็นไปได้นะอาจจะใช้ช้อนกลางของใครของใครนะครับเป็นช้อนกลางส่วนตัวแล้วก็หรือหรือไม่นั่นก็คือ อาหารจานอาหารจานเดียวเนี่ยนะครับเราก็ปรุงเสร็จแล้วก็กินเลยนะครับก็ไม่ต้องใช้ช้อนกลางเราก็ใช้ช้อนที่มีอยู่แล้วเนาะให้เป็นปกตินะครับ ผักนะครับพืชผักสวนครัวก็มีความจำเป็นเนาะพืชผักสีเขียวที่อยากจะ ให้เรากินกันมากขึ้นนะครับในช่วงเวลาเนี้ยนะครับดอกอะไรเนี่ยดอก ดอกสะเดาใช่ไหม สะเดากำลังออกดอกนะครับความขมเนี่ยนะครับก็ก็ก็สามารถที่จะสร้างภูมิต้านทานของเราได้นะ ความขมนะครับหรือว่าที่บ้านใครมีขิงนะครับก็เอาขิงมาดองแล้วก็เก็บไว้กินนะครับใครมีมะม่วงมะม่วงหาวมะนาวโหอันนี้หมอดองไว้ ปีที่สองแล้วนะครับก็กินนะนะแล้วก็ ปีรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ก็เก็บดองไว้เก็บดองใส่แล้วก็เราก็ตักเขามากินเนี่ยนะครับก็ดูแลเรื่องสุขภาพได้เป็นอย่างดีนะครับ ตอนนี้มะรุมนะครับ ยอดมะรุมใบมะรุมฝักมะรุมเนี่ยกำลังกำลังมีนะครับเราก็สามารถเอามาแกงส้มนะครับแกงส้ม อาจจะใส่มะละกอนะครับมะละกอ ก็มะละกอเขาก็มียางเนาะมียางเนี่ยก็สามารถที่จะไปล้างคราบไขมันในในลำไส้อะไรได้เนาะ เอ่อ อีกตัวนึงก็คือดอกแคเนี่ยนะครับมันจะเป็นดอกแคขาวดอกแคแดงนะครับหรือดอกปีบเนี่ยนะครับก็เก็บมา แกงส้มนะครับ แกงส้มเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่มีกินกันทุกภาคเนาะเพราะว่า เมื่อคือในในเครื่องของแกงส้มนะครับก็ก็จะมีส่วนที่ทำให้เรามีภูมิต้านทานของเรื่องของหวัดได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาเรื่องของที่หมอดื่มกินเป็นประจำก็คือน้ำชานะครับน้ำชาเนี่ยนะครับที่หมอทำเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนผสมของสมอพิเภกนะครับสมอไทยนะครับแล้วก็ อันนี้มะขามป้อมนะครับมะขามป้อมซึ่งซึ่งเป็นของแห้งเนาะแล้วก็ อีกตัวก็คือไม้แก่นฝางนะพี่หมอก็จะต้มเป็นน้ำชาดื่ม เป็นประจำทุกวันนะครับทุกวันแล้วก็ ถ้ามีกล้วยนะครับอยากจะให้พวกเราหันกลับมา ดูแลสุขภาพโดยการกินกล้วยนะครับกล้วย ถ้าหาไม่ได้ก็กล้วยน้ำว้านี่แหละครับดีสุดแล้วนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ พืชผักนะครับถ้าเป็นพืชผักที่เราปลูกเองนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยเนาะปลูกเองกินเองนะครับอย่างพี่หมอเคยบอกว่า ในในกระถางนึงเนี่ยเราสามารถที่จะปลูกพืชผักสวนครัวได้ไว้ได้เยอะมากมายนะครับไม่ว่าคุณจะมีพื้นที่แค่ไหนก็สามารถปลูกได้นะครับปลูกได้ ต่อมาเรื่องของ อารมณ์นะครับเราไม่ควรที่จะไปวิตกกังวล อะไร ให้มากนะครับเมื่อใจของเราออกไปด้านนอกนะครับ ส่งใจไปนอกดึงใจกลับมาอยู่กับตัวเรานะครับอยู่กับลมหายใจเข้าออก มันฟุ้งก็ต้องทำนะไม่ฟุ้งก็ต้องทำคือดึงดึงภาวะจิตต่างๆเข้ามามามาอยู่กับตัวเรานะครับเราก็จะ เป็นการเสริมภูมิต้านทานของเราได้เป็นอย่างดีนะครับตัวสุดท้ายเรื่องที่หมออยากจะฝากไว้กับพวกเราก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับในฐานะที่หมอเป็นวิทยากรของสภากาชาดไทยนะครับก็เราเราได้ความรู้ตรงนั้นแล้วก็ได้นำความรู้นั้นมาเผยแพร่กับประชาชนนั่นก็คือเรื่องของการออกกำลังกายครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ประมาณสามสิบนาทีพอละนะครับ ก็เป็นเป็นหลักการที่ที่เราสามารถทำได้ทุกคนนะและสำคัญก็คือว่า ออกกำลังกายให้เหมาะสมกับกับสภาพ ของความพร้อมในร่างกายของเรานะไม่ต้องไปหักโหมตามตามตามคนอื่นเขา นะครับแต่ว่าสำคัญก็คือให้ออกกำลังกายติดต่อกันสม่ำเสมอสามสิบนาทีนะครับเราก็จะช่วยให้สุขภาพของเราเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นมีสารที่ไปช่วยความสดชื่นของเราให้มากขึ้นนะครับ ออกกำลังกายอีกตัวหนึ่งที่ที่พี่หมออยากจะฝากพวกเราแล้วก็ช่วยให้พวกเราอนุรักษ์นะครับส่งเสริมกันมากขึ้นนั่นก็คือการออกกำลังกายท่าฤาษีดัดตนนะครับท่าฤาษีดัดตนเนี่ยนะครับ ก็พี่น้องอสมส่วนใหญ่จะจะมีความรู้นะครับตรงนี้นะครับก็ ก็สามารถที่จะนำไปดูแลสุขภาพได้เพราะว่าการออกกำลังกายท่าฤาษีดัดตนเนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายที่ มีทั้งในการเรื่องของการกำหนดลมหายใจมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อไปอย่างช้าๆนะครับ ก็จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่พี่หมอ เมื่อกี้ข้ามไปเรื่องของการกินย้อนมาที่การกินนิดนึงนะครับพี่หมอจะในช่วงเช้านะครับพี่หมอก็จะ มีกระเทียมโทนหนึ่งหัวนะนะครับแล้วก็ซอยให้ละเอียดปอกนะปอกเปลือกก่อนปอกเปลือกอาจจะไปล้างไปล้างก่อนแล้วก็ซอยให้ละเอียดซอยหรือแล้วก็อาจจะมาตำนะครับตำกับครกบดยาพี่หมอก็จะมีครกประจำตัวนะครกเล็กๆนี่นะครับเอาไว้ตำนะครับตำให้ละเอียดเสร็จแล้ว ก็ ผสมกับน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำผึ้งแท้นะ ก็กินอย่างนี้เป็นประจำทุกวันนะ กินมาหลายปีแล้วหลายปี ก็สุขภาพยังแข็งแรงอยู่เนาะก็ใครไปโรงพยาบาลไปตรวจสุขภาพกัน หรือว่าไปหาหมอบ่อยๆหมอแทบจะไม่ได้ไปนะ ไปจริงๆก็คือไปที่โดน ไม้ไผ่บาดมือเนี่ยนะครับจนปัจจุบันนวดไม่ได้เนี่ยนะครับก็ ก็เลยก็เลยต้องมากับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับก็ไปดูแลสุขภาพคนอื่นไม่ค่อยได้แล้วนะครับเพราะว่า พอพอนวดแล้วจะมีปัญหาการการปวดที่ข้อนิ้วนะครับเพราะว่าถูกไม้ไผ่บาดค่อนข้างลึกนะครับต้องเย็บถึงหกเข็มตรงบริเวณนี้พอดีนะครับบริเวณที่เป็นเป็นเส้นนี้พอดีนะครับก็เลยต้อง ดูแลตัวเองนะครับก็ฝากไว้กับพวกเรานะครับหันมาดูแลสุขภาพด้วยภูมิปัญญาในแต่ละบุคคลแล้วก็ มีอะไรสิ่งดีๆก็มาบอกให้กับพวกเราได้ได้ได้ช่วยกันดูแลสุขภาพนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเอาไว้พบกับพี่หมอได้ใหม่ในช่วงต่อๆไปครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงสุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเราครับไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นใดใครจะทำให้เราได้มีสุขภาพแข็งแรงไม่ได้จริงแม้ว่าเราจะมีข้อมูลอะไรมากมายแต่ว่าถ้าเราไม่ทำตัวของเราเราไม่ฝึกตัวของเราณวันนี้ วันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้อะไรครับก็ฝากไว้ กับพวกเราทุกคนครับขอให้พวกเรามีความสุขและสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ